สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Chicken Valor นะครับวันนี้เราอยู่กับการกลับมาครั้งสุดท้ายของสี่สกิน Sword Art Online ครับ โดยจะเป็นการเข้าร่วมการต่อสู้นะครับเอาชนะบอสและรับสกิน limited นะครับของ Sword Art Online และรางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับ วิธีการเล่นนะครับผู้เล่นสามารถเลือกสนามรบที่คุณต้องการเพื่อสังหารบอสและรับของรางวัลสุดพิเศษนะครับ ถ้าคุณสังหารบอสสำเร็จคุณจะได้รับสกินและก็ buff พลังโจมตีที่ใช้ในการต่อสู้สนามอื่นๆนะฮะ สกินที่ได้รับจะถูกส่งเข้ากล่องจดหมายนะครับส่วนของรางวัลอื่นๆก็ต้องกดรับก่อนเท่านั้นถึงจะส่งเข้ากล่องจดหมายนะครับ ส่วนกติกานะครับผู้เล่นจะสามารถต่อสู้ได้หนึ่งครั้งคือครั้งละยี่สิบห้าคูปองนะครับแล้วก็สิบครั้งครั้งละสองร้อยห้าสิบคูปองผู้เล่นสามารถใช้คัมภีร์สีแดงจำนวนหนึ่งชิ้นเพื่อการต่อสู้ฟรีหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็คัมภีร์แดงจะสามารถใช้ได้ทีละครั้งเท่านั้น โดยถ้ามีมากกว่าหนึ่งคัมภีร์ให้กดปุ่มการโจมตีหนึ่งครั้งหลายๆครั้งแทนนะครับเมื่อผู้เล่นสังหารบอสเสร็จนะครับผู้เล่นจะได้รับรางวัลใหญ่และรางวัลต่างๆตามที่แสดงในแต่ละเฟสในกรณีที่มีค่า เอช พี ของบอสต่ำกว่าที่กำหนดนะครับ อันนี้ก็เป็นให้เราเลือก สนามรบใช่ไหมครับ ตอนนี้เรามีคัมภีร์สีแดงอยู่สิบสี่อันนะครับแล้วก็คูปองอีก หนึ่งพันแปดร้อย นะ เราจะต้องต่อสู้จนกว่า เอช พี จะเหลือศูนย์นะครับเราถึงจะได้รับสกินของคิริโตะหรือว่าอาซึนะนะครับเดี๋ยวผมเลือกเฟสหนึ่งเลยแล้วกันเพราะผมชอบสกินนี้ที่สุดนะครับแต่ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แหละก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับกดหนึ่งครั้งไปก่อนนะครับ ลดไปร้อยเดียวครับก็ได้แล้วครับอันนี้เป็นเอฟเฟกต์นะครับถ้ามันเป็นถาวรที่ผมมีแล้วนะครับเหลือสิบสามนะครับเราจะกดไปจนกว่าคัมภีร์สีแดงจะหมดนะครับดูซิว่าเราจะลด เอช พี ไปได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะ โดยการกดหนึ่งครั้งนี่ครับลดไปแค่หนึ่งร้อยถึง สี่พัน เท่านั้น เอาถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับขออภัย ติดคริสองร้อย เอช พี โอเคลดไปเรื่อยๆนะครับ เรายังกดได้อีกประมาณสิบครั้งนะครับอันนี้ยังไม่ติดครินะ กดอีกครั้งหนึ่ง ยังเป็นปกติอยู่นะครับตอนนี้เหลือเก้าแล้วนะครับคัมภีร์สีแดง ลดไปทีละร้อยนะครับ เรายังกดคัมภีร์สีแดงได้อีกเจ็ดครั้งนะครับตอนนี้เหลือหกครั้งแล้ว ห้าครั้ง ยังไม่ติดคลิเลยนะครับเท่าที่ตีมาเนี่ย เหลือสามครั้งสุดท้ายแล้ว ไม่ติดคลิเลยนะครับติดคลิแค่ครั้งเดียวเอง ตอนนี้คัมภีร์สีแดงเราหมดแล้วนะครับ เราลด เอช พี ไปได้นิดเดียวเองนะครับตอนนี้เหลือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับจากจาก หมื่นสี่พัน นะ เป็นรูปโปรไฟล์นะครับอันนี้เป็นท่าเต้น อันนี้เป็นอีโมจิไหม และนี้ก็เป็นท่าวิ่งนะครับเป็นเอฟเฟกต์วิ่ง เดี๋ยวเราจะโจมตีสิบครั้งนะครับผมจะเล่นไปสิบครั้งจำนวนสามครั้งแล้วกันนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบคูปองนะ สิบครั้งแรกครับ ปึ๊บติด critical นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย โอเคก็ได้เอฟเฟกต์พวกนี้มานะฮะ ครั้งที่สองครับ สิบครั้งครั้งที่สอง โอ้โหได้พันเดียวเองอะ สิบครั้งครั้งสุดท้ายนะครับ อันนี้ติด cri นะครับ หนึ่งพันหนึ่ง ก็ได้เอฟเฟกต์ทั่วไปนะครับ การที่เราจะได้รับ skin คิริโตะนี่นะครับ เราต้องโจมตีบอสจนถึง เอช พี เหลือศูนย์นะ เราถึงจะได้นะครับ เดี๋ยวผมกดทีละหนึ่งครั้งไป จนหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่เลยแล้วกันนะครับ ครั้งละร้อยนะครับ น่าจะติด cri ให้สัก หมื่นหนึ่งนะ ได้ครั้งละร้อยเองครับ มาอีกครั้งหนึ่ง ครั้งละร้อยนะครับ ก็ ตอนนี้เหลือ แปดพันเก้าร้อย แล้วนะครับ จาก หมื่นสี่พัน นะ ตอนนี้เราโจมตีบอสไปยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ หลอดเลือดยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการกลับมาครั้งสุดท้ายของ skin คิริโตะแล้วก็อาซึนะนะครับ ถ้าใครที่รอคอยแล้วก็งบเพียงพอนะครับ มีงบถึงนะครับ ก็ต้องจัดเลยนะครับ โอกาสครั้งสุดท้ายจริงๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีกิจกรรมใหม่ๆ มีคลิปใหม่ๆมา จะได้รับชมได้ก่อนใครเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ รักน้อยๆแต่รักนานๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ